คดีอุทธรม์หมายถึงคดีที่ลูกหลานฟ้องผู้บุปการีของตนเองนะคะคําว่าอุทธรมตามพจนานุกรมหมายถึงผิดประเพณีผิดธรรมะนอกแบบนอกทางซึ่งตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะคะลูกหลานจะต้องมีความกระตันยูรู้คุณต่อบุปการีของตนเองไม่สามารถที่จะฟ้องผู้บุปการีของตนเองได้ะคะ่ะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1,562ากำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดฟ้องผู้บุปการีของตนเองไม่ว่าคดีแพ่งหรือคดีอาญาเว้นแต่ผู้นั้นหรือญาติสนิทของผู้นั้นร้องขอต่อพนักงานอายการเพื่อให้ดำเนินคดีแทนกฎหมายห้ามผู้สืบสันดานฟ้องผู้บุปการีคำว่าผู้สืบสันดานหมายถึงผู้สืบสายโลหิตลงมานะคะได้แก่ลูกหลานเหลนหรือ ห้ามฟ้องใครห้ามฟ้องผู้ผูปาการลีนะคะผู้ผูกปาการลีหมายถึงผู้สืบสายรุหิตโดยตรงขึ้นไปได้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดการตีความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1,562เป็นบทกฎหมายที่จำกัดสิทธิ์จึงต้องตีความโดยเคร่งครัดคำว่าบุตรจึงต้องหมายถึงบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นและคำว่าบิดาก็ต้องหมายถึง บิดาที่ชอบวยกฎหมายเท่านั้นเช่นกันบุตรที่ชอบวยกฎหมายของบิดานะคะมีดังต่อไปนี้กรณีที่1นะคะก็คือเป็นเด็กที่เกิดในระหว่างที่บิดามารดาจดทะเบียนสมบสกัน 2. เป็นเด็กที่เกิดในระหว่างที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมบสกันแต่ก็สามารถเป็นบุตรที่ชอบวปกฎหมายได้ด้วย3ประการดังต่อไปนี้นะคะประการแรกก็คือ กรณีที่บิดามารดานั้นได้จดทะเบียนสมรสรกันในภายหลัง 2. เป็นกรณีที่บิดาได้จดทะเบียนร,รับรองบุตรตามกฎหมายและประการที่3กรณีที่ศาลได้มีคำพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตรที่ชอบ้่อกฎหมายของบิดาส่วนกรณีของบุตรบนธรรมนั้นแม้จะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแต่ไม่ได้เป็นผู้สืบสายลูหิตโดยตรง จึงไม่เป็นผู้สืบสันดาลจึงไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องห้ามมิให้ฟ้องตามมาตรา1,562นี้ค่ะกฎหมายห้ามมิให้ฟ้องทั้งในส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญาต่หากผู้นั้นหรือญาติใกล้ชิดมีเหตุความจำเป็นที่จะต้องยื่นฟ้องผู้บุปการดีของตนเองในชั้นศาลก็สามารถยื่นร้องขอให้พนักงานอายการดำเนินคดีแทนได้ค่ะ หากท่านมีปัญหาก,กฎหมายเกี่ยวกับคดีอุทธรุมสามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่สำนักงาในในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดยะลาหรือโทรศัพท์สอบถามที่สายด่วนหมายเลข1157ค่ะ